เมื่อทั้งตี้ขาดแคลนยา
ฉันต้องการกล่องยา
ฉันต้องการกล่องยาเรือเอาเงิน
เจ็บจังล่ะ
ฉันต้องการกล่องยา ฉันต้องยาเยอะ
ฉันต้องการกล่องยา
แล้วขอ
โอ้โห แม่งอยู่ในวง เธอมาแล้ว วิ่งไปนู่นไง วิ่งไปช่วยพี่เขาสิ
ตัว
สวยครับ
เจริญยิงให้โดนเลย
ช่วยจานทีเธอ ไม่ต้องแล้ว ลงชิดรั้ว ลงชิดรั้ว ไม่ใช่คน
นะ
หมุนอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้หมุนอะไร
ทำอะไรไม่ถูกใจเขาสักอย่างเศร้า